โอเค สวัสดีคุณผู้ชมครับผมในคลิปวิดีโอนี้เราไปอยู่กับช่วงที่มีชื่อว่าสปอยไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผมนะ จี เอ็ม จ๋าสปอยอะไรกันนักกันหนาก็ไม่ทราบนะครับผู้ชมหลายคนสงสัยแน่ว่าเสียงมึงเป็นอะไรนะครับผมนะใช่ครับผมนะเสียงพี่เป็นหวัดนะฮะเออเสียงขึ้นจมูกออกเนินๆนิดนึงนี้ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับก็นั่นแหละนะครับผมนะที่ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าเออเป็นหวัดไม่สบายนะครับผมนะขออภัยจริงๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขอบคุณน้องคนหนึ่งนะครับที่ส่งทางด้านของสปอยนี้มาให้นะครับผมนะขอบคุณมากๆหลักจากใจจริงนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับอีเวนต์ฮาโลวีนน่าจะอยู่กับเราได้อีกไม่นานนะครับใครที่ยังไม่ได้ทำใครยังไม่มีผลเสือเอ่อผลหมาป่าอะไรก็ว่ากันไปเลยครับผมนะรีบเลยนะฮะเพราะว่าอีเวนต์ใหม่นั้นจะมาแล้วนั่นเองครับซึ่งตรงนี้ยังไม่แจ้งเตือนนะครับผมนะฮะโอเคเราตัดภาพมานะครับผมนะอันนี้บอกก่อนว่าฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นสปอยนั่นเองนะครับมีความเป็นไปได้และไม่เป็นไปได้นั่นเองนะครับเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับใครที่สนใจบาจอร์ดรับจบทุกอย่างเลยนะครับไปตามกันได้เลย ซึ่งรูปภาพนี้นะครับผมนะอันนี้อาจจะเป็น เอ ไอ หรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับซึ่งถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยนะครับมันคือยักษ์นั่นเองนะครับตัวสีแดงๆมีโซ่มีตามีเขามีหนามมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งอาจจะเป็นผลใหม่ก็ได้หรืออาจจะเป็น skin ของผลอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับหิมะไหมนะครับน่าจะเป็นผลเยติหรือเปล่านะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าพี่หลังจากทำการแปลไปแล้วเนี่ยนะครับข้อความต่างๆนี้เขากล่าวถึงผลโอนิหรืออาจจะเป็น skin ทางด้านของผลเยติก็เป็นไปได้ถูกไหมฮะซึ่งในรูปภาพเนี่ยนะครับมันจะมีบรรยากาศของอีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองนะครับมีหิมะตกเนี่ยเป็นไปได้ว่ามันจะเป็น skin ของผลเยติหรือเปล่านะครับซึ่งในปัจจุบันก็มีให้เห็นเป็นผลเสือนั่นเองนะครับก็คือเป็นผลเสือแล้วก็มี skin หมาป่านะฮะอันนี้อาจจะเป็น skin ของผลเยติใครจะไปรู้นะครับผมนะฮะทุกคนล่ะนะครับผมนะคิดเห็นยังไงนะครับผมเฮ้ยหลายคนอาจจะเฮ้ยพี่ทำไมสปอยสั้นจังวะใช่นะครับผมนะก็คือเราสันนิษฐานได้แค่นี้นะครับผมสรุปสั้นๆตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับอาจจะเป็นบอสในประจำอีเวนต์คริสต์มาสก็ได้นะครับเพราะว่าผลเสือที่ผ่านมานะครับบอสประจำอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยก็คือหมาป่าเป็น skin หมาป่าของผลเสือถูกไหมเอออันนี้อาจจะเป็น skin ของผลเยติก็ได้นะครับผมนะถ้าเป็นผลอย่างอื่นพี่มองว่ามันไม่ใช่เลยครับผู้ชมเออผลน้ำแข็งก็ไม่น่าใช่นะครับผมนะน่าจะเป็นผลเยติหรือเปล่านะครับอันนี้คือวงในเขาพูดมานะฮะเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับผมอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ
So you're still thinking.